อเมริกาเขาใช้เวลา 3 ปีนะ เมืองไทยเราขึ้นปีที่ 7 แล้วนะ เริ่มมองเห็นกันหรือยัง ว่านโยบายของประเทศชาติของเรา กับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้เหมือนกันเปี๊ยบเลย Good morning ครับ วันนี้เป็นวันที่ผมต้องเดี๋ยวจะมาพูดนะครับ เรื่องการ บริหารประเทศอเมริกานะ กับการบริหารประเทศไทยนะ ว่าตอนนี้ทั้งสองประเทศเนี่ยบริหารคล้ายๆกันเลยนะ คือผู้นำของเขาเนี่ยนะครับ ก็บริหารด้วยการแตกแยกนะ โดยการให้คนเนี่ยทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ได้บริหารด้วยการนำนะ แต่ด้วยการ เขาเรียกว่าอะไรอะขู่นะครับ แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องนั้นนะผมอยากให้ทุกคนดูอะไรอย่างหนึ่งนะ เป็นไงครับ ตกลงโควิดหายแล้วเหรอครับ วันนี้เป็นวันที่ผมต้องพูดเต็มปากแล้วผม ผิดการพิจารณา ออกมาทำงานอย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่ารถติดอย่างกับโอ้โหมหัศจรรย์เลย งั้น work from home คง ไม่ work แล้วนะเพราะดูดิครับ ติดอยู่บนทางด่วนนี่เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ดีกับไม่ดี ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า นะ ในจิตใจหนึ่งก็เหมือนกับคนไทยธรรมดานะรถติดปุ๊บก็บ่นเลยนะ โอ้ยรถติดอีกแล้วรถติดอีกแล้วรถติดอีกแล้ว แต่จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เพรรถติดก็อด ดีใจนิดนึงไม่ได้นะว่านะ สงสัยคนไทยเริ่มเข้าใจแล้ววิธีที่จะมีชีวิต ที่จะร่วมอยู่กับโควิดนะครับที่จะร่วมอยู่กับโควิดนะ ทำให้เรา อะไรอะ เข้าใจกันแล้วว่าเราต้องดำเนินชีวิตนะครับเพื่อทำมาหากินนะ เราไม่ใช่อยู่ในความกลัวกันอย่างเดียว ก็ต้องบอกกับทั้งบวกทั้งลบนะการเห็นภาพแบบนี้นะครับ ที่รถติดนะ ส่วนแล้วอันหนึ่งก็คือ รถติดอีกแล้ว อีกอันนั้นคือว่านะคนไทยเราก็ดีนะ เข้าใจว่าโควิดมันต้องอยู่กับเรางั้นเราออกไปทำงานกันได้แล้วนะครับ แต่ก็อดฝากไม่ได้นะนี่นอกเรื่องก่อนที่กลับมาเรื่องอเมริกากับเมืองไทยนะ เมื่อวานได้อ่านข่าวนะที่รัฐมนตรี digital economy เราใช่ไหมครับ บอกว่า สิ่งที่ digital economy อยากทำอันนึงเลยก็คือว่า เห็นคนไทยช่วงโควิดเนี่ยดู Netflix กันเยอะดู Netflix กันเยอะนะครับ Netflix เจ้าของคือ Reed Hastings นะที่อเมริกานะ คำถามของท่านรัฐมนตรี Digital Economy ก็คือว่าแล้วทำไมเราถึงไม่คิดพิจารณา ที่จะทำไทย Flix ขึ้นมา คนไทยจะต้องไม่เสียตังค์ให้กับฝรั่งนะครับเรามี Flix ของเราเองก็ได้ ด้วยความเคารพนะครับและความที่ผมก็รู้จักนะครับท่านรัฐมนตรีดีนะท่านเป็นคนที่ดีนะ ลูกเราก็เรียนโรงเรียนเดียวกันนะ ผมอยากให้ท่านเนี่ยนะครับลองมา ก่อนที่จะคิดทำไทย Flix ไปสู้กับ Netflix นะ ลองกลับไปเน้นเรื่อง work from home หน่อยดีกว่านะครับ เพื่อ ถึงคนไทยจะมีความมั่นใจออกไปทำงานแล้วนะ แต่เราก็เห็นผลประโยชน์จริงนะครับ กับการที่เราได้ทำงาน work from home นะครับ ที่คนไทยได้อยู่บ้านทำงานกันนะครับ เพราะนี่คือหน้าที่ของ Digital Economy เลยนะ สร้างระบบเครือข่ายนะครับ ให้คนเขาทำงานจากที่บ้านได้ จากที่ Starbucks ได้จากที่นู่นที่นี่ได้ โดยที่ไม่ต้องแห่กันขับเข้าไปในเมืองนะ วันนี้เนี่ยผมต้องขับเข้าไปเนี่ยเพราะหนึ่งแน่นอนผมมีประชุมนะครับ แต่ผมต้องไปหาหมอส่วนมากผมจะพยายามไม่ออกจากบ้านนะ นอกจากถ้าผมต้องไปหาหมอนะครับ หรือไปทำกิจกรรมที่มันสำคัญจริง เพราะผมชอบนะครับ work from home ตอนนี้นะครับ งั้นก็ฝากท่านรัฐมนตรีดีหน่อยนะครับ น่าจะมีนโยบายนะ ที่ไม่เกี่ยวกับการสร้าง ไทย Flix นะ แต่สร้างให้ไงให้คนไทยเนี่ยมีวินัยแล้วก็มีระบบเครือข่ายนะครับ อาทิทำให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มแรงสูงขึ้น นะครับ ให้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยถูกลง นะครับ ตั้งนะครับ telecommunication center นะครับที่ให้คนไทยไปทำงานได้ โดยที่ไม่ต้อง เข้ามาในเมืองกันนะครับ ตั้งที่พวกนี้หัวเมืองเลย นะครับ ถ้าท่านทราบนะครับ องค์การโทรศัพท์เราเนี่ยมี Office Space เนี่ยเหลือเยอะมากนะครับต่างจังหวัดต่างหัวเมืองนะครับ ไปตั้งได้ครับ แล้วก็คนไม่ต้องเข้ามานะครับก็ฝากอย่างนะผมว่า work from home นะครับ ถ้านี่เป็นนโยบายของรัฐมนตรี DE นะครับ ก็จะดีกว่านะครับ คิดว่าจะตั้งไทย Flix ทุกคน Netflix นะ ฝากนะครับอันนี้โอเค คราวนี้มาคุยกันเรื่องอเมริกา กับสิ่งที่ผมเกิดเห็นกันผมจะไม่วิเคราะห์ให้ฟังนะ วันนี้เป็นวันที่มหัศจรรย์มากครับที่อเมริกากดแชร์กันเลยนะ จะได้รู้ ความแตกต่างก่อน ก่อนที่จะเหมือนกันนะ เอาความแตกต่างก่อน วันนี้ที่อเมริกานะครับ อดีตรัฐมนตรีกลาโหมของเขา เจมส์แมดด็อกแมทธิส อดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอเมริกา ที่ถูกแต่งตั้งมาด้วยประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนแรกนะครับ ของโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาโจมตีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีที่แต่งตั้งเขาไปในตำแหน่งนี้ สิ่งที่ General Mattis พูดออกมา แล้วอยากให้ นะครับทหารทุกคนในประเทศชาติ ฟังสิ่งที่ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีกลาโหม พูดให้กับประชาชนอเมริกาฟังวันนี้ เขาพูดเลย ว่าตอนนี้อเมริกามีประธานาธิบดี ที่ไม่ได้สร้างนะครับ สถานการณ์ให้คนอเมริกามารักกันเลย แต่สร้างสถานการณ์ทุกอย่างเพื่อให้คนอเมริกาแตกแยกกัน สร้างสถานการณ์ทุกอย่าง เพื่อจะ service แต่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่เขาคิดว่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุนเขาให้เป็นประธานาธิบดี แต่ไม่มองเลย ว่าคนอื่นในประเทศชาติ จะรู้สึกยังไงหรือจะแย่ยังไง อดีตรัฐมนตรีกลาโหม ของอเมริกาที่ถูกแต่งตั้งด้วยโดนัลด์ทรัมป์เองออกมาบอกเลย ว่าสิ่งที่ โดนัลด์ทรัมป์ขู่ออกมา ว่าจะส่งทหาร ลงมาปราบประชาชน ถ้าประชาชนไม่หยุด ประท้วง ท่านรัฐมนตรี กลาโหมในที่คนนี้เป็นนายพลนะ General James Mattis บอกเลย ผิด หน้าที่ของรัฐบาล หน้าที่ของทหาร คือไม่ใช่มาจำกัด ประชาชน นั่นเป็นหน้าที่ของตำรวจ อดีตรัฐมนตรีกลาโหมนายพลเจมส์แมดด็อกแมทธิสบอกเลย ว่าไม่ใช่หน้าที่ของทหาร ที่จะมา เกี่ยวข้องกับการเมือง หรือลงมาจำกัด ประชาชน ว้าว ลองคิดดูสิครับ ว่าถ้ามี ทหารสูงสุดของประเทศชาติ คิดอย่างกับทหารสูงสุดของอเมริกาบ้างเนี่ยประเทศไทยคงไม่มีปัญหาอย่างวันนี้เลยนะ ทหารไทยจะอ้างตลอด เป็นหน้าที่ของกองทัพ ที่จะรักษาความสงบของประเทศชาติ ทหารสูงสุดของอเมริกา อดีตรัฐมนตรีกลาโหม นายพลสี่ดาวบอกว่าไม่ใช่ หน้าที่ของทหารเลย แล้วการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ กำลังขู่ประชาชนที่ออกมาประท้วงอยู่ ว่าถ้าคุณไม่หยุดเราจะส่งทหารลงมา เจมส์แมทธิส อดีตรัฐมนตรีกลาโหม นายพลสี่ดาวบอกว่าผิด แต่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นวันนี้คืออะไรครับ ไม่ต้องเอาเรื่องอดีต รัฐมนตรีกลาโหมหรอก รัฐมนตรีกลาโหมวันนี้เลย นะครับที่เป็น รัฐมนตรีกลาโหมที่ ดำรงตำแหน่งอยู่ตอนนี้เลยเมื่อคืนออกมาแถลงข่าวเหมือนกันให้ชาวโลกรู้ว่า เขาไม่เห็นด้วยกับเจ้านายเขา ว้าว รัฐมนตรีกลาโหมคนที่คุมกองทัพของอเมริกา ออกมาแถลงข่าวให้ประชาชนโลกรู้ว่า เขาไม่เห็นด้วย กับการใช้กำลังทหาร เพื่อจะลงมาจำกัด ประชาชน เป็นหน้าที่ของตำรวจ ไม่ใช่หน้าที่ของทหาร ไม่ใช่หน้าที่ของทหารที่จะลงมาเล่นการเมืองนี่คำของเขานะไม่ใช่คำของผมนะ จาก รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมที่ดำรงตำแหน่งวันนี้เขาหัก กับประธานาธิบดีเขาเลย เพราะทรัมป์พูดตลอดเวลาถ้าคุณไม่หยุด ผมจะจัดการคุณ ผมจะ dominate คุณ ผมมีสิทธิ์ที่จะส่งทหารลงไปเพื่อจะจัดการคุณ แต่ถ้ารัฐมนตรีกระทรวงนี้นะครับ มาร์คเอสเปอร์ใช่ไหม แถลงข่าวเมื่อวานแล้วยินดีหัก กับเจ้านายเขาต่อหน้าประชาชนทั่วโลก บอกว่าไม่เห็นด้วย ไม่เหมาะสมไม่ใช่หน้าที่ของทหาร นี่คือสิ่งที่แตกต่าง ระหว่าง อเมริกากับเมืองไทย เพราะทหารเมืองไทยจะไม่พูดอย่างนั้น ทหารเมืองไทยจะบอกว่าเราเป็นวีรบุรุษของประเทศชาติ เมื่อพวกคุณทะเลาะกันเมื่อพวกคุณออกไปประท้วงกัน เมื่อเราคุมความสงบไม่ได้ ก็เป็นหน้าที่ของทหารที่จะลงมาดูแลความสงบของประเทศชาติเพราะว่าไม่ใช่ หน้าที่ของตำรวจหรือไม่ใช่เลยเพราะตำรวจทำงานนี้ไม่ได้แปลกดีไหม นี่แหละครับคือการแตก ต่างระหว่างประเทศที่เขาเจริญแล้วกับประเทศ อย่างเรา อ่ะ แต่ตอนนี้คุณทอมบอกว่าแล้วจะพูดอะไรที่เหมือนกันระหว่างประเทศไทยกับอเมริกา ที่เหมือนกันเลยนะครับกดแชร์กันหน่อยนะ เพราะอันนี้อาจจะเป็น Facebook อันสุดท้ายของผมแล้วได้ไหมหลังจากนี้สงสัยต้องมีคนเอา ก๋วยเตี๋ยวราดหน้ามาให้ผมนะครับในคุกแล้วนะ เราเหมือนกันตรงไหนครับ ผู้นำของประเทศชาติทั้งสองประเทศชาติ อเมริกากับเมืองไทย มีนโยบาย บริหารประเทศชาติเหมือนกันหมดเลย ก็คือ ใช้อำนาจของรัฐ ใช้อำนาจ ของกองทัพ ใช้อำนาจของการขู่ ใช้อำนาจของการที่ทำให้คนในประเทศทั้งอเมริกาและเมืองไทยแตกแยกกัน ใช้อำนาจ ในการที่ไม่ฟัง ฝ่ายค้านไม่ฟังใครเลยแต่ฟังแต่ ไอเดียหรือการกระทำของตัวเอง แต่สำคัญที่สุดคืออะไร ใช้อำนาจในการโกหกทรัมป์วันนี้เป็นประธานาธิบดีที่โกหกประชาชนเยอะมาก เหมือนกัน ครับเรามีรัฐมนตรีหลายคนมาก นะครับที่อยู่ในคณะรัฐบาลอันนี้ ที่โกหกประชาชน โดยที่ไม่อับอายขายหน้าเลย ผมไม่ได้ค้าฝิ่นครับ ผมค้าแป้งทรัมป์ ผมไม่ได้ถูก นะครับอพยพลงไปใน ห้องพิเศษครับ ผมเดินลงไปเพื่ออยากไปดูเอง โดนัลด์เจทรัมป์วันนี้ คุมประเทศอเมริกา ด้วยการที่มั่นใจ ว่าตัวเองจะเป็นรัฐนายกรัฐจะเป็นประธานาธิบดีได้ต่อ ถ้าเขาเพียงให้ประเทศชาติแตกแยกกัน ระหว่างผิวขาวกับผิวดำ ระหว่างคนจนกับคนรวย เขาไม่สนใจเลย ว่า 70% ของประเทศชาติจะคิดยังไง เขาสนใจอย่างเดียวไอ้ 30% ที่เขามั่นใจ ว่าเขาจะทำอะไรเลวแค่ไหนโกหกแค่ไหนคนก็จะสนับสนุนเขา เพราะเขาสร้างให้ไอ้ 30% เนี่ยเกลียดไอ้ 70% นี้ เต็มที่เลย เขาได้สร้างว่า 7% เนี้ยมาเอาเปรียบ 30% นี้ มาขโมยงานของ 30% นี้ นะไร้สาระ วันวันหนึ่งไม่ทำอะไร แบมือขอ กินจากรัฐบาลอย่างเดียว ไม่จงรักภักดีแต่สำคัญที่สุดที่ผมได้ยินจากโดนัลด์ทรัมป์แล้วผมก็ได้ยินจาก ผู้นำของประเทศไทยหลายคน ไอ้คนพวกเนี้ยไอ้ 70% เนี่ยไอ้พวกผิวมืดไอ้พวกเดโมแครต ไอ้พวกที่ออกมาประท้วงเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่รักชาติ มันไม่ใช่คนอเมริกัน นะ ผมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะ make America great again แต่มีไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเดโมแครตพวกผิวดำพวกเนี้ยมันไม่รักชาติหรอก มันอยากทำลายชาติ ว้าว ฟังโดนัลด์ทรัมป์แล้วนี่เหมือนกับฟังใครในประเทศไทยบางคนไหมครับ ใช้ กลยุทธ์เดียวกันเลย คือให้คนกลุ่มน้อยเนี่ย นะครับ แต่ที่มีพลังนะมีอำนาจนะ เกลียดคนนะครับ ส่วนมาก ด้วยการที่ขู่ ว่าถ้าผมไม่เป็นผู้นำนะ ไอคนที่ไม่รักชาติเนี่ย ก็จะได้มาบริหารชาติแล้วอเมริกาจะเป็นยังไง ฟังแล้วเหมือนกันเลยไหมครับ ฟังแล้วเหมือนกันเลยไหม พวกเราดีทรัมป์จะพูดนะ พวกนู้นเลว เจมส์ แมทธิสอดีตรัฐมนตรีกลาโหมวันนี้ นะครับออกมาพูดให้โลกเราฟังเลยว่า ตั้งแต่เขาเป็นนายพลมา40กว่าปี ตั้งแต่เขาได้บริการได้ทำงานให้กับประธานาธิบดีไม่รู้กี่คนแล้ว เขาไม่เคยเจอ ประธานาธิบดีเลย เหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์ ที่ไม่ได้มีนโยบายที่จะให้คนอเมริกาเนี่ยกลับมา รักกันแต่เป็นประธานาธิบดีคนแรก ที่มีแต่นโยบายที่จะให้คนอเมริกันเนี่ยแตกแยกกัน แตกแยก แตกแยก แตกแยกแตกแยกเพื่ออะไรครับ แตกแยกเพื่อคุม แต่คนอเมริกาผมว่าวันนี้นะครับจากการที่ได้เห็นการออกไปประท้วงบนถนนนะ ชักเริ่มรู้ กลไกของโดนัลด์ทรัมป์แล้ว เพราะวันนี้คนที่ออกไปบนถนนเนี่ยมันไม่ใช่แต่คนผิวดำครับมันไม่ใช่แต่คนเดโมแครต มันมีคนขาวมันมีคนรุ่นใหม่ มันมีคนในเมืองที่ออกไปบอกว่าพอกันสักที ไอ้คุมด้วยการแตกแยกเนี่ย ไอ้คุมด้วยการขู่เพราะฉันไม่กลัวแล้ว นะครับคุณส่งทหารลงมาคุณจะขู่ยังไงก็ได้ฉันก็ยินดีที่จะใช้สิทธิการประท้วงของฉัน ที่จะนำความเปลี่ยนแปลง มาให้กับประเทศชาติ คนอเมริกานะครับ หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี3 ปีเนี่ยตาเริ่มสว่างแล้ว ว่าผู้ชายคนนี้ที่จริงแล้วเนี่ย ไม่ได้มาสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติหรอก แต่หาทุกวิถีทาง ที่จะหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองหรือพรรคพวกตัวเอง อเมริกาเขาใช้เวลา3 ปีนะ เมืองไทยเราขึ้นปีที่7แล้วนะเริ่มมองเห็นกันหรือยัง ว่านโยบายของประเทศชาติของเรา กับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้เหมือนกันเปียบเลย แตกแยกเพื่อคุมอำนาจ สร้างให้คนเกลียดกัน เพื่อคุมอำนาจ เมืองไทยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ได้บทเรียนจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่อเมริกาวันนี้ ที่คนที่เคยถูกสร้างให้เกลียดกันวันนี้มาร่วมมือกันแล้ว เพื่อเจตนาเดียวกันหมดเลย ไม่อยากให้ประเทศอเมริกาไปทิศทางนี้อีกต่อไปแล้ว ทิศทางที่ความยุติธรรมไม่มี ทิศทางที่แตกแยกกันเรื่องผิว ทิศทางที่แตกแยกกันเรื่องเศรษฐกิจ เมื่อไหร่คนเสื้อเหลืองกับคนเสื้อแดง จะเลิกด่ากันว่าสลิม จะเลิกด่ากันว่าควาย จะให้อภัยกันต่อกันได้ แล้วก็มาร่วมมือกันจะสร้างประเทศชาตินะครับวันนั้นแหละครับ เมืองไทยเราอาจจะเจอ กับสิ่งที่อเมริกาเจอกับวันนี้คือการคืบหน้า เขามีคำนะ ศัตรู ของศัตรูฉัน คือเพื่อนฉัน ศัตรูของศัตรูฉันคือเพื่อนฉัน งั้นเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงจะเกลียดกันยังไงก็ได้เนี่ยคนกรุงเทพจะเกลียดคนอีสานยังไงก็ได้เนี่ย เราต้องหา ศัตรู คนเดียวกันที่เราไม่ชอบ แล้วผมจะแนะนำนะครับศัตรูคนนั้นไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชานะศัตรูคนนั้นไม่ใช่คุณประวิตรศัตรูคนนั้นไม่ใช่รัฐบาลหรอกครับศัตรูคนนั้นควรจะเป็นการไม่ยุติธรรมของประเทศชาตินี้ ที่แบ่งแยก ไม่ใช่ระหว่างสีนะ แต่ระหว่างจนกับรวย ระหว่าง เด็ก ที่โดนข่มขืนกับผู้ที่มีอำนาจที่ข่มขืนได้ ความไม่ยุติธรรม เพศผู้หญิงที่ต้องเสียเปรียบเพศผู้ชายตลอด ความไม่ยุติธรรมในการที่คนรวย นะครับไม่กี่ครอบครัวเป็นเจ้าของธุรกิจของประเทศชาติมากกว่า 90% ความที่ไม่ยุติธรรม ที่มีลูกชายของครอบครัวทายาทกระทิงแดง ขับรถชนตำรวจตายได้แต่วันนี้ไม่เข้าคุก ศัตรูของเราควรจะเป็นการโกงกินที่เราเห็นกันชัดเจนกับตา แต่เราไม่ทำอะไรเพราะเขาบอกว่า ให้เราเกลียดกันซะดีกว่าคุณจะได้ไม่ต้องตั้งใจ ว่าเราจะผลาญหรือกินประเทศคุณแค่ไหนก็ได้เพราะเราสำเร็จแล้วในการที่ทำให้คุณ เกลียดกัน แปลกดีนะครับ สงสัยเมืองไทยเราเก่งกว่านะ เพราะวันนี้อเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ต้องมาเรียนแบบเรานะ ในการที่เขาบอกว่าวิธีที่เขาจะเป็นประธานาธิบดีต่อได้คราวหน้าเนี่ย คือต้องสร้างให้คนอเมริกาเกลียดกัน ดูกันให้ดีๆครับ ชาวอเมริกาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์อย่าคิดอย่างนั้นนะ เพราะวันนี้คนอเมริกาเนี่ยเขาตัดสินใจแล้ว ว่าเขาจะไม่หลงกล กับกลยุทธ์ แตกแยกเพื่อคุม งั้นคราวหน้านะครับมีใครพูดขึ้นมานะ ว่าคนไทยคนนี้ไม่รักชาติเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์ชอบพูดนะ คนเดโมแครตไม่รักชาติ นะคนคนนี้ไม่รักชาตินะคนผิวดำไม่รักชาติคนที่ออกมาประท้วงไม่รักชาติ ฟังเหมือนกับเมืองไทยเลยไหมครับ งั้นคราวหน้านะ ที่ใครนะครับออกมาบอกว่าคนไทยเราเนี่ยไม่รักชาตินะมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนเลยนะครับเป็นหน้าที่เลยครับ ที่คนไทยเราต้องออกไปป้องกันคนคนนั้น และอธิบายให้พวกที่มีอำนาจฟังเลยว่าเราจะไม่หลงกลคุณแล้ว เพราะเราไม่เชื่อว่าไม่มีใคร นะที่เป็นคนไทย ที่ไม่รักชาติเขาเพียงแต่ไม่รักกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติ จริงๆแล้วเนี่ยพวกที่อยาก เปลี่ยนแปลงประเทศชาติเนี่ยนะ ที่อยากเห็นความยุติธรรมมากขึ้น ที่อยากเห็นคนจนได้โอกาส ที่อยากเห็นเด็กเราเนี่ยนะครับมีอนาคต ที่อยากเห็นการโกงกินมันหายไปที่อยากเห็นว่าจะมีทหารกล้าหาญเหมือนกับมาร์คเอสเปอร์วันนี้ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม หรือเจมส์แมทธิสอดีตรัฐมนตรีกลาโหมที่ออกมาค้านนะครับกับผู้ที่มีอำนาจได้ที่บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของทหาร ที่จะออกมา จำกัดประชาชน วันนั้นแหละครับ ประเทศชาติเราจะเดินหน้าอย่างมหึมาเลย นะครับเรามีหน้าที่ครับที่จะป้องกันคนไทยกันเอง เราป้องกันนะครับกลุ่มที่เขาอยากมีการเปลี่ยนแปลง แต่เหมือนกันนะครับ ขอจบตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทั้งสองฝ่าย นะครับ ทหาร ก็ไม่ควรจะใช้อำนาจประชาชนก็อาจจะประท้วงให้เป็น ดูการประท้วงของอเมริกาวันนี้นะ เขาออกไปบนถนนกัน เวลาตำรวจเดินมานะครับเขาหมอบทันทีเลยเขาลงไปกับพื้นเลย นะครับเราต้องใช้วิธีที่ประท้วงดีกว่านี้แต่ผมก็ไม่อยากเห็นประเทศไทยไปถึงขั้นที่วันนี้อเมริกาเจอกันอยู่นะ งั้นวันนี้นะครับอยากให้ท่านรัฐมนตรีท่านนายกท่านทหารทุกคนนะ เปิดทีวีดู CNN เปิดทีวีดู Fox อย่านึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาวันนี้มันเกิดขึ้นที่เมืองไทยไม่ได้ เพราะผมเชื่อว่าคนไทยวันนี้ฉลาดขึ้นแล้ว และจะไม่หลงกล การเกลียดชังการแตกแยก ที่รัฐบาลนี้พยายามสร้าง เพื่อให้มีอำนาจได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้นะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกันทุกท่านนะครับ ขอให้การพูดของผมเนี่ย รัฐบาลเข้าใจนะครับไม่ได้เป็นการมาติหรือมาด่านะแต่เป็นการเตือนสติ เพราะผมรักประเทศชาติครับ ผมรักประเทศไทย แล้วผมยังไม่เคยเจอใครเลย ที่เป็นคนไทยจะอยู่ที่เมืองไทยจะอยู่ต่างประเทศ ที่ไม่รักประเทศชาติ นะครับงั้นคำนี้นะครับ อะไรช่างชาติใช่ไหมช่างชาติหรือเปล่า
นะครับ
ที่เขาใช้คำกันอะว่าถ้าเกลียดประเทศไทยคุณเป็นคนช่างอะไรนะ
ชังชังชาติ
ชังชาตินะ คำนี้นะครับ ช่วยกรุณานะครับ คราวหน้าใครพูดคำว่าชังชาติใช่ไหมออกมานะเพื่อจะโจมตีคนไทยนะด่ากลับเข้าไปเลย คนที่พูดว่าคนไทยชังชาติใช่ไหมนิก คนนั้นแหละครับ คนที่ชังชาติอย่างแท้จริงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ